นี่ก็เป็นหมวก ของทหารอังกฤษ และอเมริกันใช้ทรงเดียวกันในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น หมวกเหล็กของ หน่วยลูกฟับของเยอรมนีช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นหน่วยทหารอากาศเป็นจะเห็นว่าทรงมันจะพิเศษหน่อยนะครับจะไม่เหมือนไทย อันนี้ก็จะเป็น หมวกเหล็กของอังกฤษเช่นกันนะฮะแต่ว่ามันเป็นทรงอีกรุ่นหนึ่งซึ่งออกมาประมาณช่วงปลายสงครามโลกที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นหมวกเหล็กของสวีเดนนะฮะ แต่ว่าอันนี้ของฝรั่งเศสเลียนแบบไปใช้มันก็จะคล้ายกันนะครับ ส่วนอันนี้ของแท้ครับอันนี้หมวกเหล็กทหารญี่ปุ่นนะฮะ
อืม
ทหารญี่ปุ่นที่เป็นพันธมิตรกับเรานะครับตอนนั้นสหรัฐเป็นศัตรูกับเรานะครับ
อืม
อันนี้อันนี้ตัวเด็ด นี่คือหมวกเหล็กทหารเยอรมันสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อายุก็ร้อยกว่าปีแล้ว
อืม
ครับลองจับดูสิครับเหล็กยังแข็งแรง ทนทานอยู่ได้อีกสองร้อยปีเลยครับเนี่ย
ไอ้นั้นช่วยฟังหรือเปล่าครับรู
<laughs> รู้
รูเออ
อ๋อรูระบายอากาศ
อ๋อ
นี่ก็จับต้องได้นะฮะนี่ของของสเปนเยอรมัน
อืม
น้ำหนักเยอะ สมบัติพระนี่ที่ตั้งเห็นนี่กันกระสุนคือกันตรงยิงตรงไม่ได้นะกันฉลับอย่างเดียว
แล้วอันนี้อะครับ
อันนี้นี่อันนี้ของแท้
เอ๊ะอันนี้ครับอันนี้
ของในหมวกหมวกเหล็กทหารไทย
อ่า
ครับโลกที่สอง เอ่อ อันนี้ก็เป็นแมกกาซีนทหารเยอรมันนะฮะ ส่วนที่ท่านเห็นอยู่นี่นี่คงจะสงสัยคืออะไรนะครับนี่คือไฟฉาย
อ๋อ
ไฟฉายสมัยสงครามโลกนะฮะ
อ๋อ
วิธีการใช้งานก็ขึ้นลงเพื่อเปลี่ยนสีได้
อ๋อเป็นสีแดง
ในการทางไฟเวลากลางคืน
อืม
อ๋อครับครับอาจจะดูกันไม่ทั่วถึงนะครับก็อธิบายเท่าที่ สงสัยอะไรก็มามามาถามนี้ได้เลยนะครับ
ครับ
ส่วนส่วนที่ที่เห็นอันเนี้ย อันนี้
กล่องข้าวอ่ะ
คิดว่าคืออะไร
กล่องข้าว
ของ
กล่องอาหารใช่ไหมครับอันนี้เป็นลองทายซิว่าสงครามโลกครั้งไหน
โอ้โห
อีกครั้งที่หนึ่งเลยฮะ
เออที่หนึ่ง
แต่เป็นเป็นของอเมริกันนะครับของอเมริกัน
อ๋อ
ปัจจุบันเขาเปลี่ยนรูปทรงไปแล้วนะครับ
ชุดแบบที่ใส่แบบนี้เป็นชุดทหารไทยเหรอคะ
โอ้ครับทานแต่ว่าบิ้วขึ้นมาเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นซองปืนแต่ซองปืนที่ทำใหม่นะครับสมัยสงครามโลกเนี่ยเราจะใช้ทรงนี้หมดเลยนะครับทรงนี้
อืม
ปัจจุบันนี้ก็แบบเปิดหัวหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นหมวกหนีบอย่างที่ผมใช้อยู่เนี่ยแต่ว่า อันนี้ตราอันนี้ตราของแท้เขียนว่าสละชีพเพื่อชาติเหมือนกันแต่ว่าอันเล็กสำหรับหมวกหนีบ อันนี้ก็ลูกแก๊ปเยอรมัน อันนี้หมวกกะโล่ ของทหารไทยก็อันนี้อันนี้จำลองขึ้นมาก็ใช้
อืม
ในช่วงเขาเรียกเรียกหมวกกันแดด
อืม
ภาษาอังกฤษว่า sun helmet
อืม
นะใช้แบบคล้ายๆกะโล่อะออกแดดทั่วไป
โฆษณาม
นี่พวกพวกสนาม สงครามโลกครั้งที่สองครับพวกสนามนี้นะฮะ ก็ คุณสมบัติมันก็คือขุดเจาะใช้เป็นอาวุธได้ครับ รุ่นปัจจุบันก็ไม่ได้ใช้ทรงนี้แล้วนะฮะ อันนี้ก็กระติกน้ำของทหารรัสเซียสงครามโลก อันนี้ก็ของนอร์เวย์สวีเดนทรงเดียวกันนะฮะ แต่อันนี้อันนี้อันนี้มันมันของเยอรมันตะวันออกแต่ว่าก็ทรงเดียวกับสงครามโลก อันนี้เป็นเป็นหมวกหม้อตาทหารไทยก็
อืม
รณรงค์สละชีพเพื่อชาติเหมือนกันนะครับนี่ปัจจุบันก็ยกเลิกไปแล้วนะ
ครับโอเคครับเดี๋ยวนะนี่ชุดชุดสมัยสงครามโลกป่ะ
ครับ เอาของผมบิ้วขึ้นมาใหม่ครับว่าทำทำไป
อ๋อครับ ครับแต่ว่าเป็นแบบนี้ป่ะ
เป็นแบบนี้เลยครับ
อ๋อครับ
เอานี้เดี๋ยวต้อง